สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiST S1 กันอีกเช่นเคยนะ แล้วเราก็อยู่ในเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์นั่นเองครับ ซึ่งล่าสุดเลยนะมีพี่ใน Discord คนหนึ่งครับได้มีการไปถามคุณ GM View ครับผมว่ากิจกรรมต่อจากตู้ถังเฉินเนี่ยจะเป็นอะไรซึ่งคุณ GM View เนี่ยก็ได้บอกว่าเป็นกระดูกชิ้นที่ 3 ของถังเฉินนั่นเองครับซึ่งผมก็เอามาตีความนะว่ามันจะมาในกิจกรรมตัวไหนและมีอะไรมาบ้าง ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้ขอบอกไว้ก่อนนะครับผมว่านี่คือการอ้างอิงเท่านั้นไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าเขาเนี่ยจะเอามาในรูปแบบของกิจกรรมไหนนะครับผมอ่านไม่ใช่ตัวที่ผมเอาให้ดูก็ได้นะครับผมอันนี้เผื่อใจไว้ด้วยนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันมาตามนี้ก็คือมันมาตามจีนมาตามไต้หวันนั่นแหละเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับแต่ก่อนอื่นนะสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมในราคาถูกกว่าการเติมเองเนี่ยขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยนอกจากทางร้านจะเติมถูกกว่าการเติมเองแล้วร้านยังเปิดบริการ 24 ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจที่อยากจะเติมเกมในราคาถูกกว่าการเติมเองต้องที่ร้านเติมเกม PowerPay เลยครับการันตีโดยผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะและสำหรับใครที่ไปใช้บริการที่ร้านเติมเกม PowerPay แล้วในหน้าชำระสินค้าอย่าลืมคลิกเลือกเป็นช่อง BLACKLiST S1 กันด้วยนะครับเพื่อจะเป็นการสนับสนุนผมอีกช่องทางหนึ่งนั่นเองเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมข้อมูลกันเลยดีกว่าโดยกระดูกชิ้นที่ 3 ของถังเฉินเนี่ยจะมาในหอโออาครับโอ้โหเดือนนี้หอโออามาอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวเราไปดูกันครับมันก็จะมีทางด้านของให้เราซื้อเหมือนเดิมเลยครับหลายๆคนเนี่ยก็คงจะแบบว่าอ๋อรู้แล้วนะครับผมหอโออาคืออะไรนะแล้วก็จะมีกล่องตรงนี้ครับผมนั่นก็คือกล่องกระดูกชิ้นที่ 3 ของถังเฉินแต่มันไม่ได้มีแค่ถังเฉินนะสินะครับผมสำหรับไต้หวันแล้วก็จีนนะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันมีของใครบ้างโดยนะฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นทางด้านของกระดูกโพยซีส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นกระดูกของถังเฉินนั่นเองครับก็จะมาในกิจหอโออาตัวนี้เลยนะส่วนของรางวัลก็จะมีเป็นประมาณนี้ซึ่งไทยน่าจะมีการปรับเปลี่ยนเนาะแต่ของที่ไม่น่าจะปรับเปลี่ยนผมมองว่ากระดูกถังเฉินแล้วก็โพยซีครับตอนนี้เขาก็ได้ซื้อไปอยู่ที่ประมาณ 8,000 เพชรเนาะไม่รู้เหมือนกันว่าการันตีเนี่ยมันจะอยู่เท่าไหร่อันนี้ที่ไทยก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะได้ในตอนไหน100อันเนี่ยเขาได้หรือเปล่า เดี๋ยวขออนุญาตลัดดูก่อนนะของรางวัลมันก็ไม่ได้มีอะไรมากครับผมอ่ะอันนี้เขาได้แล้วเฮ้ยใช่หรอ เขาได้อย่างไวเลยจบแล้วซึ่งเรื่องของรางวัลต่างๆที่เอาให้แลกเนี่ยผมคาดว่าน่าจะเหมือนเดิมเหมือนกับไอตัวที่แล้วที่เพิ่งมาต้นเดือนใช่ไหมรอบนี้ปลายเดือนนะครับผมก็น่าจะเหมือนกันครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีการสุ่มตามกำหนดนะครับผมครบตามกำหนดเราก็จะได้รับแล้วก็เอาตรงนี้ไปสุ่มเพิ่มเติมอีกครับและนี่ก็คือหออานะกิจที่ผมมองว่าน่าจะมาเร็วๆนี้ครับผมตามที่คุณ GMV บอกกระดูกชิ้นที่ 3 มาก็น่าจะมาทั้ง 2 ตัวเลยเนาะจะเป็นโพยซี่แล้วก็ถังเฉินนั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดถามในเรื่องของความสามารถเดี๋ยวผมอ่านให้ดูเลยละกันเนาะโดยส่วนตรงนี้ผมไม่ได้เป็นคนไปแปลเองนะเป็นบั๊กของเกมครับที่มันขึ้นมาให้เห็นไอออยมันเป็นคนไปทำนะมันทำให้เน็ตกากๆแล้วก็จะมีกระดูกวิญญาณนะครับผมที่มันยังไม่ปล่อยเนี่ยขึ้นมาครับอันนี้ก็มันทำมาเห็นของถังเฉินแล้วก็โพยซีครับมาดูการสัดส่วนของการบันทึกดาวโซลาร์เนี่ยสูงขึ้น 15% ครับจากปกติมีเท่าไหร่เดี๋ยวขออนุญาตดูในเกมแป๊บโดยจากปกติแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 25% ครับ 25% นี่ก็ถือว่าแรงแล้วนะแต่ถ้ามันเพิ่มมาอีก 15% รวมๆแล้วเป็น 40% ล่ะโอ้โหโคตรที่จะแรงครับดังนั้นกระดูกชิ้นตัวนี้สำหรับใครที่อวยถังเฉินก็สามารถเอาได้นะแล้วก็ต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์ของ4ดาวเหลืองกันเลยขณะโพเซซีปล่อย skill วิญญาณที่1ถังเฉินเนี่ยจะมีการใช้ skill วิญญาณที่1ฟรีอัตโนมัตินะครับผมสูงสุดได้ถึง3ครั้งนั่นเองผมไม่แน่ใจนะว่าไอ skill สาดน้ำของโพเซซีที่มันจะแบบว่าปล่อยฟรีถึง3ครั้งจะทำให้ถังเฉินได้โดดฟรีถึง3ครั้งหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจถ้าเกิดว่าโดดฟรีบอกได้เลยว่าศึกกอบกู้แผ่นดินกายแท้เนี่ยเท่าไหร่อ่ะถ้าเกิดว่าคุณมี4หลุงใช่ไหมก็สับไปประมาณ 5-6 ทีแล้วนะครับผมมีตัวนี้อีกโอ้โหตายครับผมตายอย่างเดียวเลยอ่ะโคตรโหดแล้วก็ต่อไปครับ6ดาวเหลืองนะ damage ท้ายสุดของ skill วิญญาณที่1เนี่ยจะสูงขึ้น 30% และมองข้ามการต่อต้าน damage ด้วยเอาละนะครับผมไอตัวไหนที่มันต่อต้าน damage นะบอกได้เลยว่าใช้ไม่ได้ผลกับถังเฉินอีกแล้วครับอันนี้ก็เป็นเรื่องดีนะแล้วก็ต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูที่โพไซซีกันเลยนะพลังโจมตีที่พรเทพสมุทรเพิ่มนะครับผมอัปเกรดพลังโจมตีพื้นฐานของโพไซซีเป็น 25% ครับก็จะทำให้สายตีกระดูกของเราเนี่ยมันแรงขึ้นนั่นเองตรงนี้ขอแค่มีก็ดีแล้วซึ่งผมมองว่าอยากได้ว่ะ <laughs> อยากได้กระดูกชิ้นที่3มากเลยแล้วก็มาดูกันที่4ดาวครับเมื่อถังเฉินได้รับสถานะคุมโพยซีเนี่ยจะทำการปล่อยเทพสมุทรคุกคามใส่ศัตรูทั้งหมด1 turn เน้นย้ำว่าทั้งหมดนะแต่ก็ต้องเป็นถังเฉินได้รับสถานะควบคุมนะครับผมอาจจะเป็นประมาณนี้ซึ่งจะมองข้ามเงื่อนไขการปล่อยของเทพสมุทรคุกคามในการต่อสู้สามารถปล่อยได้เพียงแค่1ครั้งนะครับหมายความว่าถังเฉินโดน stun เป็นครั้งแรกก็จะมีการปล่อยเทพสมุทรคุกคามใส่ศัตรูทั้งหมดครับและเทพสมุทรคุกคามมันคืออะไรเพราะว่ามันไม่มีในเกมใช่ไหมโดยณส่วนตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ถ้าเกิดว่าเอาให้ใกล้เคียงเนี่ยน่าจะเป็นตัวนี้ครับผมเทพสมุทรคุกคามเทพสมุทรข่มขู่มันความหมายเดียวกันเนาะก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละเกมเขาน่าจะมีการแปลผิดนิดหน่อยนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วก็เรื่องโกงครับแต่ว่าคุณจะต้องเอาโพยซีกับถังเฉินเนี่ยมาคู่กันถ้าเกิดว่าเอามาคู่กันเนี่ยส่วนใหญ่น่าจะเป็นทีมในศึกกอบกู้แผ่นดินเนาะอันนี้ก็น่าจะช่วยได้ครับแล้วก็ต่อไปครับ6ดาวเหลืองครับ skill วิญญาณที่1วงเล็บอนันต์ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ skill อนันต์อันไหนก็ไม่รู้มันแปลผิดอีกแล้วจะไม่มีการกระตุ้นเอฟเฟกต์ passive ของศัตรูซึ่งผมมองว่าน่าจะเป็นวง1สาย1นั่นเองครับที่มันจะมีการสาดน้ำอัตโนมัติใช่ไหมส่วนใหญ่มันสาดแล้ว skill ติดตัวของฝั่งนู้นทำงานมันก็จะมีการแบบว่าต่อสู้กับไม่ว่าจะเป็นเสียวอู่ใช่ไหมแบบว่าไปสาดโดนเสียวอู่เสียวอู่ก็มาเตะโพยซีตายอะไรอย่างนี้ซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยได้นะครับผมเนื่องจากทางด้านของ skill วิญญาณที่1เนี่ยไม่มีการไปกระตุ้น passive ของศัตรูแล้วเนาะแล้วก็การใช้งานครั้งแรกเนี่ยจะมีการปล่อยเทพสมุทรคุกคามอีกด้วยนะครับผมหรือว่าเทพสมุทรข่มขู่มั้งนะ <laughs> อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเนาะจะเป็นประมาณนี้ครับทุกคนก็ลองตัดสินใจดูว่ามันโกงหรือเปล่าแล้วก็เตรียมเคสไว้ด้วยนะครับผมมองว่า มันค่อนข้างที่จะใช้เยอะเลยเนาะเมื่อต้นเดือนนะครับผมคุณเสียเท่าไหร่เกี่ยวกับการการันตีทางด้านของกระดูกส่วนนอกใช่ไหมชิ้นที่3ของสายควบคุมคุณได้มาเท่าไหร่อันนี้ก็ไม่ได้ต่างกันเลยครับกระดูกประจำตัวก็ต้องรอดูอีกทีเนาะว่าจะการันตีเท่าไหร่นะครับผมโดยส่วนตัวเนี่ยบอกเลยว่าเดือนนี้หมดงบประมาณในการเติมแล้วไม่รู้ว่าจะได้เอาหรือเปล่าเนาะยังไงก็ต้องรอดูอีกทีเพราะผมเนี่ยอยากได้กระดูกวิญญาณชิ้นที่3ของโพเอซีนั่นเองครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปและสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูออกไปพี่น้อง You say you're on my way fuck you bitch ว่า 3 4 กูไปสักทีไอ้สักเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลง เพราะมึง